สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ ผู้แทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลนะครับ วันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งมอบรถนะครับสองคัน นี่คือรายการของแถมนะครับ สองรถพ่วงนะครับ ยั่งนะครับยั่งยั่งขาดเบียร์นะครับ บ้านแนวออกมาเนาะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถคันที่จะส่งนะครับ เอาคือมืดแถวบัน <laughs> คอยไปครับ ของทิศบาทจอห์นเดียร์อุบลเพิ่นนะครับกำลังต่อไฟ อ่านะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีครับ พันหานะครับลูกค้ามัน มักพันหาครับมาทานแล้วครับ จัดจำหน่ายโดยเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ ขายโดยเซลกานะครับผม คือเก่านะครับ ป้ารอแห้ง อ่าสำหรับคุณพ่ออุทิศนะครับคุณพ่ออุทิศเพิ่นดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับตั้งดาวอยู่ สองแสนกับเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวรถใบมีดผานพวนนะครับลอตเตอรี่นะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นของพ่อเพิ่นนี่ผม แถมผานให้นะครับแถมผานหา ที เอ็ม ที ให้แล้วก็ มีเงินซอยดาวให้อีก สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทฟังบ่ผิดครับผานกับมูลค่า สามหมื่นเก้าพัน นะครับเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน มีหลักร้อยนิดๆอยู่ดอกครับตีเป็น สี่หมื่น นั่นแหละ <laughs> นะครับแถมฟรีครับกับบวกเงินซอยดาวอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าพอเพิ่นอยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ ขออนุญาตเอ่ยนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นขอมาเนาะ พอเพิ่นให้รีวิวให้เบิ่งนะครับ ส่วนโรตารี่ก็จะเป็นของสยามอิมพลีเมนต์นะครับ อยู่นู่นนะครับอยู่ล่างพึ่งแล้วนะครับอยู่กลางเดือนพุ่น นะครับ โปรโมชั่นดีครับช่วงนี้อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ของพ่อเพิ่นเนี่ยส่งงวดอุปกรณ์แบงบางสิ่งนะครับส่งงวดปีละแสนเอ็ดนะครับหกปีนะครับ ไม่มีคนค้ำประกัน รอๆสวยๆเลยครับท่องกระตอไฟแล้วหัวแต่ล่างแล้วนะครับคัดเงาเคลือบสีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ มาทานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดไฟสู่เบิ่งนะครับอุ้ยงามแฮงเด้ งามแฮงครับ เอ้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับมาเบิ่งไฟกันนะครับ เออโหดร้ายโหด โหดนะครับโพดทั้งทั้งก็มีนะครับ นี่ เซลกาต่อเองนะครับตัวนี้ ต่อเองครับต่อเองกับมือนี่แหละครับ นี่ครับ งามบ่งามก็ ก็งามอยู่ดอกครับคิดว่า <laughs> เดินมาน้ำทอนะครับ เดินขึ้นไปนี่นะครับ เนียนกริบเบยตี นะครับอ่ามันสิเดินมานำโค้งหลังคา ลงมานี่อันนี้คือสายกาวนะครับสายกาวลงนี่ ลงมานี่มานี่นะครับ อ่ะปิดไว้เนาะไฟพอสิเบิด ครับ ส่งมอบมืออื่นนะครับ เลิกงามยามดีรถถึงบ้านแตะพื้นก็คือ เจ็ดโมงเช้านะครับ โมงหนึ่งบอกง่ายๆเนาะภาษาบ้านเฮาครับเจ็ดโมงเช้ารถหอนเฮือนนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ อ่าผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับบ่ว่ารุ่นใด โทรมาสอบถามเซลกาได้คือเก่านะครับ บ่ซื้อบ่ว่าครับปรึกษาได้ครับ มานี่เดี๋ยวพาเบิ่งโรตารี่นะครับ มุมไกลครับรถหลายครับตอนนี้รถหลายโปรโมชั่นดีครับ สี่สิบแรงกับสีเข้าประมาณหลังสิบห้ามีนานะครับหรือสิบห้ามีนานะครับ ล็อตแรกนะครับ ผู้ใดสนใจโปรโมชั่นซอยดาวแปดหมื่นหาถึงเก้าหมื่นเนี่ยโทรมาสอบถามมาจองเอาโปรโมชั่นไปได้นะครับ อ่านี่นะครับผมโรตารี่ ร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ หัวเกียร์อิตาลีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ พามาเบิ่ง ในรอบครับ ส่วนร้านตั้งอยู่ไสครับร้านตั้งอยู่อำเภอวารินชำราบนะครับทางไปออกไปศรีสะเกษนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับสาขาเลี่ยงเมืองสาขา ตัวนี้บ่แน่ใจว่าซื้ออีหยังนะครับแต่เป็นแยกข้าวน้ำแซ่บนะครับ เนี่ยเส้นนี้ออกไปศรีสะเกษนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับโทรมาหาเซลกาก็ได้ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับมาบ่ถือจังใดศูนย์แปดหนึ่งครับศูนย์หกแปด ศูนย์หกหนึ่งสี่นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยว สี่สิบแรงมาสิรีวิวให้เบิ่งอีกแบบละเอียดเลยอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ